อืม
หาหาซีเอียวบ่
จะเต็งต่ำเลยเนี่ย
<laughs>
ตัวเดิม หนึ่งสองสาม สี่ห้า เอียวหนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าสี่ สามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หก สี่ห้า สี่ห้าหกไป
บ้า เต็งต่ำ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาเต็งต่ำ พร้อมก็เปิดเลย
โอ้ ต่ำป๋าเปิดเลยป๋า
จีดอลลี่เอาเอี่ยวมาแล้ว
โอ้ถือแต่เต็งหกเลย น่าจะเต็งหก
สองหมื่น อันละหมื่น ของผมคนเดียว
นี่กินเรียบ
ครับผม
นี่ทุนคืนกลับบ้านเต็งหก
หมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่ง กระเป๋ม อืม อืม หกสี่สามออกมา อ่ะเต็งสูงแล้วกันสองหมื่น
หกเอียว
โอ้เสีย
สี่ห้า แปดเก้าสิบ
ไม่เห็นแต่หกใบนึงเลย แน่
ตามไปสิบใบ
ไปด้วย เต็มละ
ใส่ไปก่อน
เต็งห้าไป
หกใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ อืม เผื่อไว้ สี่ใบ อืมหกสี่สามเปิดนะ
ไปเลย
โอ้ยเจ้ามือป๊อกมา
สี่สองเอียว
เอาก้าหกตามใคร
เอาแพ็กตามผม
เอาเอาคืนไป
คืนบ้าน
ป๊า
อ่า
ด
ไหนกลางหกตามคืน
สามขยันไม่กล้าเตะเลย
สามไม่มี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ต่ำสองหมื่นไม่ไปไหนหรอก สองหมื่น
เต็งหกไปหมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สามต่ำ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เต็งห้าไปอีกหมื่นหนึ่ง ห้าไป
เอาหนึ่งสองสามแล้วกัน เท่าไหร่นี่หมื่นหนึ่งป่ะ
หมื่นหนึ่งครับ
ห้าก็หมื่นหนึ่ง
ห้าก็หมื่นหนึ่ง
หกใบ ขาดขาดเลยชอบต่ำ อืมไป
เปิด เปิดดูสิ
เอาห้าให้ก่อนเลยดอกแรก เต็มเต็มหกห้า
มา
สามหมื่นหก สี่หมื่น เจ็ดหมื่นหก
อ่าได้เจ็ดหมื่นหก
โอ้โห
เจ็ดหมื่นหกติดไว้ไม่ได้ครับผม
ติดไว้ก่อนได้ไหม
ต้องเอาไปทำทุนต่อ
เอาทีละแผลนะ เอาห้าหกก่อนนะ
อ่ะฮะเอาเต็งห้ากับเต็งหกก่อน
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก อันนี้ก่อนห้าหก
แล้ว
หนึ่งสอง
ห้าหก
คุณเมาอ่ะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาห้าหก
เมาเมา โอเค
สามหมื่นหก
ห้าหกสามหมื่นหก
แล้วก็ห้ากับหกตัวละหมื่นเท่ากับสี่หมื่น
ตัวละหมื่นเป็นสี่หมื่น
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ อ่ะ
โอเค
นับดู
ขอบคุณครับ ไว้ใจกันได้ไม่ต้องนับก็ได้
อ่าโดนเปิดเดียวเจ็บ
อืมห้าหกต้องมา
ฟรีแล้วบัตรนี่
สองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เป็นห้าเหมือนเดิม
เอ็งสี่
ใส่ห้าสามไปห้าใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ห้า ชอบสามต่ำ
โลสี่ต่ำ
หนึ่ง สองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สองเอียว เจ็ดแปดเก้าสิบ
หก สองสองเอียวเท่าไหร่เสียหมื่นบ่
หกพัน
ใบ
ไปเต็งสามอีก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ดีนะสิอยู่
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตกกัน
อืมสี่สูง <laughs> ชอบสี่ตัวเดียวเอาเปิดเลยไม่กล้าไม่กล้า
อ่ะขอเปิดบังเล็บปัตตานี
อาไปเด้อหาซ้ำ
อืม
อ่ะสามห้าใบ
อ่ะเปิดเลย มีสี่ไหม
เออ สองสามสี่
อืม
ห้าหาย สามต่ำ
มีติ่งอย่างนั้นติ่งสามบ่
มีเต็งสามหมื่นหนึ่ง
นะเอาไปเลย
นี่เนาะโอเคอันนี้เต็งสามขอบคุณครับ น่าจะเต็งสามกับสามตามขึ้นบ้างโอ้ ห้าไม่ขึ้นให้จักดอก มีให้ห้าสามอีกสวยเลย
ชอบสี่เดียวล่ะ
เต็งเอียวเต็งต่ำ
เต็งตามใครอ่ะ
ติ่งตามเอาไป
อืม
คนถึกเอาไปทั้งพุ่นคนบ่ถึก
นี่นู่นคนถืออยู่นู่น
ก็ เออ
อย่าทำให้เจ้ามือสับสน
หลักสำคัญดีๆว่ะ
หมื่นหนึ่ง
บัดทั้งพุ่นถึกเอามาผิดเด้ บัดทั้งผิดถึกเอาไปทั้งพุ่น
หมื่นหนึ่ง สามต่ำ
หนึ่ง
อ่ะต่ำเอียว
สอง
อันนี้ต่ำเอี่ยวนะ
ตำเอียวใส่
ต่ำเอียวเดี๋ยวนี้โอ้ต่ำเอียวสามต่ำนี่
ตำตำบ่มีเอียวเลยล่ะ
อันนี้สี่ตำ
อันนี้สามต่ำ
มันมีเอียวบน
บ่มีเอียว
ไม่ อันนี้ที่เจดึงไปนี่
อันนี้สามต่ำนี่ห้าใบนี่
สามสามต่ำของผม
สามตำกับสามตำกับแม่นอยู่ดอก
สามต่ำนะของผม
นี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันมีปัญหา
มันมีตำสี่ตำสามบางหันบ่มีตำสาม
ตำสี่ตำสาม
อันนี้ตำสี่ของผมหมื่นหนึ่งในเจ
บ่มีบ่มีได้ตำเอียว
ต่ำสี่หมื่นหนึ่ง
ใช่
บ่มีตำเอียวหรอกมันออกสองสามสี่เจ้าพลิกเองนะเจ้ากดรีโมท
อีกหมื่นหนึ่ง
มันออกสองสามสี่นี่สี่สองก็ถึงบ่มีหรอกตำเอียวคันมีตำเอียวเนี่ยเจ้าอย่ากินบางหัน
โอเคอันนี้ของผม มีตำสามกับตำสี่
ตำสามตำสี่บางหันน่ะ
ตำสามหาใบ
เอียวว่าซั่นเอียวพลิกขึ้นมาบาดนี้เอียวมันว่า
ต่ำสาม
โอเค ขอบคุณครับ
ไฮโลออกสองสามสี่บางหัน
สองสี่
สองหมื่น
สี่
นับดูเดี๋ยวยัดไส้ ป๊าด เขย่าแรงขนาดนี้สี่อยู่ก็เกินไปแล้วเอาเต็งต่ำ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หกกับห้าเนี่ยว่ะ
นั่นเหรอ อ่ะงั้นก็เอาไปเอี่ยวกับสองอ่ะฝืนเลยให้เหมาเลยตาเนี่ยชอบเอาไป
เต็งสี่ไปหมื่นหนึ่ง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอ้ยบอกว่าสี่ไม่อยู่มันเขย่าจนแทบแตกอย่างละหมื่น
สี่ไม่อยู่ฟ้าผมเอาเต็มไปอีกหนึ่งหมื่น
อ่ะเป็นสองหมื่นเนาะ
สองหมื่น ไอสี่ตามไปอีกสี่ใบ
หกสอง หก หกสี่สอง อ่า นั่นนะ
สี่หมื่นทั้งหมด
ไป
ว้า
เอ๊ะตามเอียวนี่หมื่นหนึ่งตามเอียวหมื่นหนึ่ง
อืม หมื่นหนึ่งอย่างละหมื่นตามเดียวกับตามสอง
ไป สี่ห้าหก
เอา เหมาเลยให้เสียเหมาไปเลยให้เกียรติเอากลับ ถ้าชอบเอี่ยวกับสอง
อู้สามสองเม็ด สิบเอ็ด
โอ้
อื
แต่ขนาดกักยังบ่ถึก
ม
ย
เรียบร้อยดีเจดอลลี่เมาเลยตานี้
เกี่ยงเลย
โอ้
ลงหาสองก็บ่ถึก
ลงหาสองออก
โอ้เห็นสามสามแล้วก็ต้องต่ำแล้ว
ลงหาสองออกหาสาม
มักออกหก มักหกหาสอง
อืม จะมือป๊อก
เจ้ามือปอกครับตานี้
ดังครวกเดี๋ยวคือจังสี่อยู่นะ
โอ้
สี่ไม่อยู่
สี่ไม่มีเขย่าแรงอยู่สามถึงชอบสามก็ไม่โดน
เหมือนเดิม
ต่ำ มันคงไม่ออกสิบเอ็ดอีกหรอก งัดสามมาสักขนาดนั้น
ยังสี่ไป
หมื่นบ่
หมื่นหนึ่งครับ
หนึ่ง โอเค สี่ไม่มีเขย่าแทบแตก
ห้า
มันจะมีแต่สามนี่แหละ
เสียงสี่แหล้วเสียงนี่
มา
ดังควกรถ
มีอีกไหมเอาทีเดียวเลย
มี
อืมพาปลา
สี่กับห้า สี่ห้า
หาสี่อีดีแล้วกัน
หกเจ็ด
เหมาเลยนะเนี่ยถ้าไม่มีใครเอาอ่ะ
หาสี่สี่สอง สี่สาม เต็งต่ำบ่
อืม
กักสี่ต่ำ
ไปสี่หกกันไว้
เอียวมีหรอก คันบ่มาหาสี่สองกับสองสามสี่ของ
อืม
ไป
อ่ะขอห้าอย่างเดียว
สี่หมื่น
ใกล้กันแน่
ขอห้ากับสี่นะ
อ่ะเอาไป
อ่ะเล่นเบาๆพออ่ะกักห้าต่ำ
เอา
กลาง
อ่ะเปิด
เปิด
หาต่ำ
เลยเปิดเออ
อยู่สี่ต่ำ
อ่ะเปิดเลย ไม่อยากเหมาเยอะ
อยู่สี่ต่ำหรือสี่หกเดียวอ๋อสี่ต่ำนี่ละจัง ได้รุ่น
ไม่อยากจ่ายเยอะเมื่อยมือ
อืม
แม่นแล้วเปิดขึ้นกับสี่ก่อนนะ
สี่ห้า
สามหก หุ้ย
สิบเอ็ดอีก
สิบเอ็ดอีกเลย
สิบเอ็ดโอ
อหย่างวะ
้
โอ้อะไรวะเราก็อุตส่าห์บอกว่าหน้ามีสิบเอ็ดอีกอะโอ้โห
ตายแล้ว
ชอบสามมันไม่เต็งไม่เป็นโอ้ยจะมือเขย่า
ออกแต่
สอง
ดี
สิบเอ็ด
เปิดแล้วได้เจ้ามือเอ๋ย
อืม
เจดอนลี่เอ๋ยสองเปิดแล้วนะสิบเอ็ดนี่
อืม
สิบเอ็ดอย่างเดียวเลย ตานาหกสี่เอียวลงไปก่อนเลย
หกสี่เอียว ลงมาก่อนเลยบ่เสีย
ลงก่อนเลย
อืมเจ๊
ตายแล้ว
ออกสิบสองสิบสามจะไม่บ้าเราออกสิบเอ็ดยังขี่จมูกกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
เรียบร้อย
หนึ่งสองห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่หนึ่งสองสามสี่
บ่เอาขึ้นซ้ำตามเนี่ย
อ่ะ
มาแน่นอน
ถึงตามไป
ขึ้นต่ำเลย
ตามไปหนึ่งหมื่น
เต็งหกเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกสี่เอี่ยว
แปดเก้าสิบ
อืมพี่ก็ชอบสี่
สามตำไปหนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่ะวัดวัดวัดใจเจ๊หน่อยอ่ะสิบเอ็ดลองดูที่มันจะออกมาไหม
ไปสองตำ หนึ่งสองสามสี่ห้า หก
สิบเอ็ด
สองสามไป
อืม
สิบเอ็ดบกล้าจับเลยสิบเอ็ด
หกใบ
อืม
ออกแต่สิบเอ็ดอย่างเดียวเลย
ห้าสองเผื่อไว้สองใบไม่ยักใครหรอกตาเนี่ยมัน
สามสองหกใบ
ภาวะพะวงอยู่
สามสองหกใบ
โอเคสองต่ำห้าใบ
ห้าใบ
สามต่ำสิบใบ
สิบใบไป
ว้าเสียเอาเปิดเลยเสียเปิดเลยหกสี่เอียวมาเด้อ
หกสี่เอียวอยู่ดีแหละสี่มาตัวแรกแล้วสี่กับห้า
อีสองโอ้
สี่สี่ห้า
ยสี่สองเม็ดครับเอาไปเอาไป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 
สี่สี่ห้า
เจเหมาสองสามเปิดแล้วเว้ย
โอ้สองไม่มาจะสิบเอ็ดซะหน่อย
เกือบมาเกือบมาหาสี่สองกันเนาะ
อืม
ออกหาสี่สองอีกสิบเอ็ดอีก
กี่ใบนี่
สี่ใบ
สี่ใบ
ตาว่าไงลงสี่ลงหาบ่มา มาตานี่เว้ย
ของใครเกียร์บอกสองหมื่นเจ
เอามา
ไปหกหมื่นดิถ้าถูก
สองหมื่นเป็นหกหมื่นทั้งทุนจ้า
มัว
สองสามสี่
อืม
อาเท่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด หืม เอาไว้บ่
สี่ห้า
อ่ะถ้าเอาไว้ก็จัดไป
สี่สาม หนึ่งสองสามสี่ห้า
มันใช่เหรอวะ <laughs> คุยแล้วตอนเนี้ยเอาเอาเอาซื้อใจ
ไป หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หก ชอบหกสี่
ไปสี่สองไป
อืม อ่ะหกสูงไปหมื่นหนึ่งแล้วกัน อืมเอา
แนมจังไหนเป็นหกสี่หกสองเอามันเนี่ยเบิดเลย
อันนี้สองใบห้าหก
สองใบ
อันนี้หมื่นหนึ่ง
นั่น
อันนี้หกใบ
ใบ
อ่าพร้อมก็เปิดเลย
เต็งสี่วะ
อืม ว่าสี่มันมีดอกหนึ่ง
เต็งสอง
ฮะ
เอาวะเออเต็งสอง
เอามาเอามามาต้นสี่สองไอ้สี่ตำเลย สี่ตำได้หมื่นหนึ่งเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ อ่ะ
สี่ตามเลยสองหมื่น อ่าสี่เอาออกมาอีก
อืม
อยู่สี่ตามเลย เออออกตัวไว้
ที่เอามาจากเต็งสองเนาะ
เต็งสองแล้วสองสองสามเนาะ
โอเค
ขันมาสองสองสามกับสองสามสี่ล่ะ สองกับสามมาเนี่ยเนาะ
ยังไง ชอบหกกับสี่แค่นั้นเอง
หกกับสี่ก็จะออกหกสามสองคนแล้ว
<laughs> เอาเปิดเปิดเปิด
สองมาตัวแรกแล้ว
โอ้ตายแล้ว
สอง สาม
สองมาสองเม็ดแล้ว
สาม
ห้าสองสอง
โอ้ยโดนสอง
ห้าสองสอง
โดนสองเม็ด
สองเม็ดเลยหกหมื่นเลย ว่าแล้วมันเขวยังไงไม่รู้
คิดว่าสองสองสามมาสองสองเอ้ยทำ เนี่ยตัวกินเนี่ยตัวกิน
สองสามเก็บ
กินบ่เอา
ห้าสองห้าสองกี่ใบนั่นน่ะ
มาเจ๊
หกไว้
โอ้โหรับเละเลยเป็นแสนนะตาล หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ สองหมื่น
อ๋อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เสีย เสียรับเละเว้ยตานี้เว้ย
โอ้ทุนก็บ่ทันได้ได้อยู่
สี่หมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ออกแต่สิบเอ็ดอย่างเดียว
ไล่ช่างเฮียดิ
แปดเก้า
อ่าไปสั่ง
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหกหมื่นโอ้
ไล่ช่างเฮีย โอ้